เรามีนะครับวัสดุอุปกรณ์
อืม
ที่มาสร้าง feeling ของความเป็นมัทฉะ
อืม
แบบ Japandi เข้ามา
อ่า นะครับ
และที่สำคัญคือเป็นวัสดุที่ทันสมัยดูแลง่าย ติดตั้งง่ายปลวกไม่กินและ feel เปลี่ยน หรือที่จะทำให้อารมณ์เดิมของคุณหรือ mood เดิมๆของคุณเปลี่ยนไปเฮ้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรเล็กๆ ก็มีวอยได้
โถงช่องแสงเนาะ
มีโถงช่องแสงที่สวยงามได้นะครับผม
ช่องแสง แค่นี้คุณก็จะได้ feeling ของบ้านที่อบอุ่นอยู่สบาย
ครับ
สวัสดีครับ ตอนรับสู่ TheRoommaker นะครับ รายการรีโนเวทบ้านที่เรารีโนเวทบ้านจริงจัดเต็มทั้งหลังนะครับ
ครับผม วันนี้เป็นการบ่งบอกว่าที่เราเอามาเรียงกันเป็นหน้าตักอยู่เนี่ยเราจะมีการตกแต่งผนังบ้านที่เรารักหลังนี้กันนะครับ
ใช่ครับ บ้านหลังนี้มีชื่อว่า Matcha House นั่นเอง ทำไมตั้งชื่อนี้
ใช่ ทำไมต้องเป็นมัทฉะนะครับเพราะว่าระหว่างที่ตอนนั้นผมออกมาหาบ้านกำลังจะทำอ่ะ
เออ เออ
เมื่อคืนผมดูหนังญี่ปุ่น
แล้วอย่าบอก
ดูหนังเรื่อง
เป็นหนังที่เป็นแนวแบบไหน
นินจา
นินจา
คือจริงๆต้องบอกว่าเราเคยทำบ้านสไตล์ Little Tokyo มาละมัน modern Japandi modern Japandi เป็นอะไรก็คือเป็นสีขาวผสมกับสีไม้เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยทำบ้านหลังนั้นมาก็คือเป็นที่ชื่นชอบแบบเดิมเนี่ยมันก็เกรงว่าจะดูทับทางกันไปเราก็เลยดีไซน์ให้ว่าหลังเนี่ยความเป็น
อืม อ๋อ เบื่อเหรอ <laughs> ทับทาง
Japandi ที่มันมีอะไรนิดนึง
อ๋อ ไอ้ยา ไอ้ยา
ผมก็เลยคิดถึงมัทฉะ
โอเค ช่วงนี้กำลังฮิต มีคาเฟ่มัทฉะเกิดขึ้นมากมาย
กำลังฮิต
แล้วก็ดึงกลิ่นอายอารมณ์ธีมสีเอามาใช้ถูกไหม
เอามาใช้ได้คือก็บอกว่าเป็น Japandi ที่มี accent ของความเป็นสีเขียวเข้ามานั่นเองแล้วก็อีกอันนึงก็คือมีความหมายที่ดี
อ๋อ อ่ะฮะ
สีเขียวเหนี่ยวซับ
กลับเข้ามาที่เรื่องกันคือบ้านหลังนี้บ้านมัทฉะเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไป search เอาเดี๋ยวผมเอา playlist ขึ้นให้นะมันก็มีกระบวนการในการเล่าในการทำอ่ะ
อืม
บ้านหลังนี้เราทำอยู่แบบหลายเดือนนะเนาะ ฉะนั้นคุณไปไล่ดูย้อนเอาได้ เผื่อใครยังไม่รู้เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้บ้านนี้เป็นลักษณะของแบบเหมือนเหมือนเป็นบ้านเดี่ยวใช่ไหมครับสองชั้น
ครับ เป็นบ้านเดี่ยวที่เราซื้อมาแล้วก็มาแบ่งครึ่งอ่าแล้วก็แบ่งเป็นสองหลังทำคือเราอยากจะทำอะไรให้มันต่างจากเดิมเรามีนะครับวัสดุอุปกรณ์
อืม
ที่มาสร้าง feeling ของความเป็นมัทฉะ
อืม
แบบ Japandi เข้ามา
อ่า นะครับ
และที่สำคัญคือเป็นวัสดุที่ทันสมัยดูแลง่ายติดตั้งง่ายปลวกไม่กินและ feel เปลี่ยนหรือที่จะทำให้อารมณ์เดิมของคุณหรือ mood เดิมๆของคุณเปลี่ยนไปอย่างที่เขาเรียกว่า remood อ่าครับ
รีมูทเลยเหรอ อ่า นะครับแล้ววันนี้เราจะมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์ Remood ดับเบิลยู พี ซี ของเรานั่นเองนะครับ เราไปเจอไปรู้จักเขากับในบริเวณงานสถาพวกงานสถาปนิกงานอะไรเงี้ยเขาก็ไปออกบูธเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ไปขอไอเดียมาตอนเรากำลังทำบ้านมัทฉะนี่แหละ
ครับ
โดนตกมาเราก็เลยปรับมาใช้กับบ้านนะครับ
อ่า ครับ
เรามาดูพื้นที่ในการติดตั้งก่อนนะ โปรเจกต์เนี้ยมันใช้ได้ทั้งแทบทุกโซนของบ้านเลยนะครับ
ครับ อ่ะ
ที่เป็นภายใน ตอนนี้เรายืนอยู่ในบริเวณห้องนั่งเล่น
living ใช่ก็คือจะใช้ส่วนนี้เป็นหลักเลยนะครับก็ตรงนี้จะเห็น
อืม
space ที่มันยาวโถงสูงขึ้นไปชั้นสอง
อ่า double volume
อ่าก็จะมีการติดตั้งยาวเลย
ตรงนี้อาจจะมาเป็นแบบผนังลอนๆหน่อยไหม แล้วก็เป็นสีเขียวเนาะอ่าตามตามแบบมุมที่อยู่ถัดมานะครับเห็นไหมเวลาเราตกแต่งอ่ะ
ใช่อันนี้ที่เล็งไว้ อืม
ต่อให้เราเพิ่มกิมมิคไปแล้ว เราเพิ่มเป็นสีเขียว มันยังดูเรียบ ยังดูไม่มีมิติเนาะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์พวกแบบเป็นลายไม้ก็ได้เอาไปเติมบรรยากาศ
ใช่ ใช่คือตอนนี้บางคนเห็นแบบเอ้ยบ้านมันดูแบบเขียวเลอะเทอะขนาดนี้
อ๋อ
ยังไม่เสร็จ
<laughs> ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวพอไม้มันมาปิดมาตัดมันก็จะพอดีนะครับผมอ่า
อ่า โอเคอันนี้มุมที่สองแล้วนะครับ
ตัวนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันทำหน้าที่อ่ะที่เราเลือกติดแค่ครึ่งล่าง
ดาโด
มันอ่ามันเป็นเหมือนหน้าที่เป็นเหมือน dado ไปในตัวความหมาย
อ๋อ
dado คืออะไร คือบางทีบ้านยุโรปชอบมี
อืม
เข็นเก้าอี้ไปชน เข็นโต๊ะกินข้าวไปชนสีถลอก
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บล็อกก็คือติดขึ้นมาให้สูงกว่า
อ่า
เจ็ดสิบห้า เซนในระดับที่โต๊ะกินข้าวอยู่
ตอนนี้เราพามาดูซักห้องนอน master สักห้องนึงก่อนเนาะนะครับจะได้เห็น
อ่าครับผม
space กันว่าทำไมเราต้องต้องตกแต่งเพิ่มเพราะคุณเห็นอะไรโล่งๆแบบนี้คุณไม่ไม่มีใครพอใจ
ใช่ก็คือ เวลาเขานี่ก็คือผนังหัวเตียง
โอเค
อ่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ นี่
หกฟุตได้ไหม
ปั๊บอ่าแต่งหัวเตียงตรงนี้นะครับ อย่างที่เราใช้วันนี้เราก็จะมีใช้ตัวสีเขียวกับตัวสีน้ำตาล เออ
อ่ะตัวสีเขียวกับตัวลายไม้เนาะนะครับ
อ่าลายไม้สีน้ำตาลคือน้ำตาลเนี่ยจะอยู่ล่างเขียวอยู่บนนี่ มันจะออกมาซ้อนกันประมาณนี้อ่าจะออกมาเป็นอารมณ์นี้คือให้
อื ม
pattern เดียวกันแต่มีความเปลี่ยนสี แล้วส่วนฝั่งนี้จะลองใช้ไปแบบเรียบๆดู
โอเคแบบนี้จะเป็นแบบแนวเป็นเป็น
อ่า อันนี้
flat model V
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าส่วนของตัวที่เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะทำการบ้านแยกออกจากเตียงครับ
ตัวนี้นะครับอ่ะ โอเค อ่านะครับก็เป็นไอเดียในการให้คุณผู้ชมมาเห็นก่อนนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดของสินค้า remood ดับเบิลยู
อืม ครับ อ่า
พี ซี นะครับว่าเอ๊ะเขาจะมีความแตกต่างจากปกติทั่วไปยังไงจะมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับขั้นตอนสำคัญของการแต่งบ้านนะครับวันนี้เราจะมาเลือกใช้วัสดุกันนะครับคือช่างกล้องเคยใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์
ครับ
remood อยู่แล้วคราวนี้เรามาให้ความสำคัญเกี่ยวกับตัววัสดุก่อนได้ไหมอ่าแบรนด์
ครับ
remood เนี่ยถ้าเป็นพวกกลุ่มวัสดุภายในเนี่ยเขาจะมีตัวนี้ขายเราจะเรียกว่า
ครับ
ดับเบิลยู พี ซี
อืม ดับเบิลยู พีซี
นะครับอ่า ดับเบิลยู พี ซี หรือ ดับเบิลยู พี ซี ก็ได้แล้วแต่คุณจะเรียกนะครับแต่ในความหมายคือตัวย่อเนี่ยมันเป็นตัวย่อของคำว่าอะไร
ครับผม อืม วูดกันวูดกัน W วูด
อ่า W W wood wood wood
นะวูดกัน
P P P
วูด ไปเรียนรู้
<laughs> wood พลาสติกแล้วก็ composite นะค่รับมันเหมือนเอาการนำเขาเรียกว่าผงไม้มาผสมกับพลาสติกคุณภาพสูงแล้วก็มา composite กันทำไมเขาต้องใช้ส่วนผสมนี้ออกมาเป็นชิ้นงานแบบนี้
อ่าพลาสติกอา ครับมาผสมกับพลาสติกอ่าครับ ครับ ทำไมไม่เป็นพลาสติกอย่างเดียว
แล้วทำไมหรือไม่เป็น wood อย่างเดียว
เออ
เอาตัวที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนคือมันเป็นตัวที่ว่าเขาจะมีชิ้นงานที่ทำมาเลียนแบบวัสดุธรรมชาติด้วย
ใช่
ยกตัวอย่างเช่นไม้ธรรมชาติหรือเช่นแผ่นหินแผ่นหินอ่อนหรือว่าเป็นสีเรียบๆก็มี
อ๋อก็มีหมด
wood เนี่ยบางทีหลายคนยังห่วงจับคำนี้อยู่ว่าเอาเอา wood ไปผสมกับพลาสติกเนี่ยมันจะมีปัญหาของปลวกไหมซึ่งไม่มีเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เหนือกว่าพวกชิ้นงานวัสดุทดแทนอื่นๆแต่
อืม ครับ ไม่มีใช่
remood น่ะเขาวิเคราะห์และวิจัยมาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นทำให้ปลวกน่ะไม่กินแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
แล้วก็สามารถพอจะทนทานความชื้น
อ่าถูกต้อง
และ น้ำได้ในระดับหนึ่งมันใช้งานได้อย่างทนทานในระดับหนึ่งเลยเช่นว่าถ้าคุณอยากจะดูแลรักษาวันดีคืนดีแผ่นมันเลอะอะไรคุณแบบเอาไปใช้ในห้องทานข้าวไปกินไปกรงไปอะไรมีซอสมีอะไรกระเด็นใส่ค
ใช่ ถูกต้อง ครับใช่ อืมอืมุ
ณก็เอาผ้าขนหนูอะนะครับชุบน้ำมันหมาดๆแล้วเช็ดได้เลยแปลว่าอย่างเงี้ยชิ้นงานเนี่ยมันทนความชื้นได้ถ้าใครแบบอยากจะใช้ลายไม้จ๋าๆแบบนี้แล้วยังไปใช้วัสดุธรรมชาติอย่างไม้อยู่ก็จะต้องมาคอยมาฉีดปลวกให้วุ่นวาย
ครับ เช็ดได้เลยครับ ครับ มันมันมีความยืดหยุ่น
มันมีการให้ตัวได้แปลว่าถ้าคุณเอาชิ้นงานมาถือเล่นกันเนี่ยมันก็จะมีการห้อยตัวอ่ะโค้งได้โค้งช่วยอะไร
มีคันโค้งได้ใช่ใช่ โค้งก็คือการอ่อนตัวได้อะไรอย่างนี้นะการโค้ง
อ่ะซึ่งแบบบางที คุณขนย้ายขึ้นบันได
ตัดโค้ง ใช่
มันพอจะโค้งได้อ่ะหรือว่าอันเนี้ยผนังเนี่ยมันไม่ได้เรียบเป๊ะๆนะครับการที่คุณไปเอาพวกวัสดุที่มันแข็งโป๊กเลยอ่ะเช่นแผ่นหินแผ่นกระเบื้องมาติดเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยอยู่เพราะว่ามันจะมีช่องว่าง
ตัดโค้งได้ ถูกต้องใช่ ใช่ ใช่ ไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเอามีช่องว่างใช่มันต้องใช้เป็นปูนพวกอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะอยู่
อ่า คราวนี้ที่กำลังจะบอกคือ remood เนี่ยเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตและก็จัดจำหน่ายขนส่งอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขาสามารถควบคุมคุณภาพของสินค้าทุกแผ่นทุกกล่องได้
ครับ อื ม อ่าครับ ใช่
อ่ะสิ่งที่เราเจอคืออาจสมมติบางทีเราไปเจอวัสดุตกแต่งแบบนี้เราจะไปเทียบเคียงกับสินค้าจากการนำเข้ามาจากต่างประเทศประเทศแถวแถวแถบเอเชียเนี่ย
ครับ ครับอ่าอันนั่นแหละอันแหละเออ
อ่ะแน่นอนแบบนั้นอะราคามันอาจจะย่อมเยาวลงมาเนาะแต่ที่ช่างเจอมันมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยที่คุณเล่าไปไหมไม่มีสม่ำเสมอและหนึ่ง
ถูกใช่ครับ มัน เฟสสีมันอ่าแล้วก็ยืดหยุ่นของเขาอ่ะมันทำให้แบบว่างอ
มันเยอะไปหน่อยอ๋อ
มันงอบางทีเราเอาแผ่นหนึ่งต่อเข้าไปอีกมันเกิดการโก่งแล้วมันไม่เข้ากัน
อ่ะ มันไม่คืนตัวคือพลาสติกกับ wood เนี่ยเอาเอาในเรื่องของวัสดุอีกนิดนึงเนี่ยพลาสติกมันจะประหยัดแล้วบางทีเขาไปใช้พลาสติกเกรดรีไซเคิล
ใช่ ครับ อ่าครับประมาณนี้เขา
อ่ามันก็ไม่ค่อยดีนะครับ
save save ต้นทุนลงอ่ะ
แต่พวกแบรนด์ดีๆอย่างแบรนด์ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็สนับสนุนของไทย
ครับ ถูกต้องใช่
ในความหมายคือเขาจะใช้เกรดวัสดุที่ดีมาเลยเพื่อออกเป็นชิ้นงานที่ดี
ครับใช่ ถูก
สุดท้ายวิธีการติดตั้งครับไล่ๆหน่อยวิธีการติดตั้งอันไหนที่ทำให้คุณประทับใจระบบคลิกล็อกเป็นไง
ครับ จุดเด่นของเขาเลยจุดขายเลยเขาคลิกล็อกของเขาเนี่ยได้ดี
อืม อืม
คือกดเข้าไปแล้วมันแน่นอ่า
อันนี้คือจุดเด่นแรกซึ่งจะมีคลิกล็อกทุกทุกรุ่นเนาะและก็แต่ละรุ่นเนี่ยสามารถเอามาต่อกันได้เดี๋ยววันนี้เรามาโชว์ด้วยว่าอ่ะตัวแผ่นเรียบไปต่อกับแผ่นรอนเนี่ยมันต่อกันได้ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม ต่อก็ได้ ใช่ ครับ อ่ะต่อกันยังไงใช่ใช่ใช่มันมิกกันได้ครับผม
การตัดล่ะการตัด
ตัดง่ายบางทีคุณอาจจะใช้คัตเตอร์ก็ได้
อืม อืมเราเราเห็นคุณโชว์คัตเตอร์เยอะแล้ว
คัตเตอร์ได้กรีด คัตเตอร์แล้วแล้วก็มีเอาเอาเครื่องเจียร์ตัดก็ได้
อ่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ช่างการการจบกับผนังด้านหลังมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
อ่า ครับผม อ่าเรียบๆใช่ใช้พลังกาวตะปูแปะเข้าไป
อ่ะ โอเค อ่ะเราก็ใช้กาวตะปูที่มีขายอยู่ทั่วไปนะครับแปลว่าการติดตั้งอะไรแบบนี้นะครับคลิกล็อกที่เขาทำมาให้ด้วยวัสดุที่เป็น
ถูกต้อง
wood พลาสติก composite ที่มีความแข็งแรงแล้วในระดับหนึ่งอ่ะ
ครับ อ่าแข็งแรงนะครับ
อ่ะพอคุณมาติดเนี่ยเราก็เลยใช้กาวตะปูได้
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องใช้อะไรอะตะปูตอกปัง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 
ใช่มันมันจะมันจะเสียพื้นผิวของของชิ้นงาน
อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งจักรวาลเนี่ยมันเลยทำให้ที่เราบอกว่าเฮ้ยมันสะดวก
ถูกจริง
ง่ายดายและเผลอๆยังประหยัดด้วยซ้ำแต่ไม่ได้แปลว่าไอ้วัสดุที่เราไปเปรียบเทียบก่อนหน้านี้
อืม
ไม้ธรรมชาติหินธรรมชาติการใช้วิธีการ
ครับ
built-in พ่นสีจะไม่ดีแต่อยู่ที่งบประมาณของคุณน่าจะครบถ้วนทุกกระบวนความนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานดีๆของช่างกล้องกันนะครับ
ครับ ครับ ครับใช่ ครับ ใช่จริงๆแล้ว ใช่ครับอ่ะ ครับได้
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าน Matcha House แล้วก็เรามาดูกันการตกแต่งภายในบ้านกัน
อ่า คือบ้านหลังเนี้ยขนาดกำลังดีนะครับเป็นขนาดกำลัง
อืม
compact หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรเออซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราพูดถึง
โอ้สเปซดี
หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร บางคนอาจจะมองถึงคอนโดสามห้องนอน จริงๆสามห้องนอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบ
ถูกต้อง
ตารางเมตร
อ่ะถ้าอยู่ใน Prime Area
ใช่ อันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร แล้วก็ location ถือว่ากำลังดีเลย ซึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรปีดีเนี่ยลงทุนประมาณ สิบ กว่าล้านต้นๆ แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคอนโดแถวผมว่าประมาณพร้อมพงษ์ทองหล่อก็ต้องมี
อืม อืม
ยี่สิบ ล้านขึ้น วันนี้เราพามาดูที่ ห้องนั่งเล่นก่อน
อ่ะมันมีภาพ before เดิมที่มันเห็นเขาเรียกว่าผนังสีชมพูเอยมีการกั้นห้องคือเอาง่ายๆว่า space เดิมอ่ะมันมีการกั้นแบ่งสัดส่วนของห้องเยอะตามบ้านในยุคสมัยก่อน
อ่า อ่า ใช่
สามสิบสี่สิบปีที่แล้ว
ถูกต้องถูกต้องคือการทำบ้านให้ดีเนี่ย
ชอบซอยห้อง
ชอบที่จะทำเขาเรียกว่าเป็นการกั้น space ใหม่ให้มันเกิดสัดส่วนใหม่
อืม
อ่า
เราก็เลยได้เป็นการ Open Plan ใช่ไหมอ่า
อ่า Open Plan เปิด flow เปิดประตูเข้ามา flow เลย แล้วก็มีการขยายช่องแสง
โอเค
ให้แสงธรรมชาติเข้าเยอะที่สุดหน้าแสงเข้า
อ่ะ
หลังแสงเข้า
พอ space สวยแล้ว space ใช้งานได้ดีแล้ว
อ่า อ่า
อ่ะที่เหลือก็จะเป็นการอะไร element ในการตกแต่งลงไป
ตกแต่งให้บ้านรู้สึกมีความอบอุ่น ถ้าคุณนั่งแล้วเห็นแต่ผนังเปล่าๆเนี่ย บางทีมันก็อาจจะอาจจะรู้สึกว่ามันแบบโล่งโจ้งเกินไป แต่อย่างที่เราบอกสไตล์
อ่า
Roommaker เราไม่แต่งสี่ด้านนะ
โอเค
คือบ้านตัวอย่างเราไปดูเนี่ยเขาแต่งกันสี่ด้าน ซึ่งโอเค อันนั้นคือเขาต้องการทำให้มันดู
มันว้าวโอเค
แต่บ้านอยู่อาศัยจริงเราไม่ได้แต่งขนาดนั้น มันจะอึดอัดเกินไป
ครับ
เราอาจจะเน้นผนังบางส่วนที่มันดูแล้วคุ้มค่ากับการลงทุนครับ
อ่า อืม อ่ะผนังส่วนไหนที่น่าตกแต่งบ้างอ่ะเรามานั่งดู
นั่นก็คือผนังส่วนนี้เลย
อ่ะ
อ่า
แผงฝั่งเนี้ยเราจะใช้การตกแต่งกันหมดแล้วก็ถ้าดูกันตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์
ครับ
remood นั่นเองนะ
ครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยคอนเซปต์บ้านที่เราวางเอาไว้อย่างที่บอกคือมัทฉะ
ครับ
สีเขียว แต่คำว่ามัทฉะจริงๆอ่ะเขียวมันมีหลายเฉด
ใช่
เราก็แค่ไปเลือกเอาเฉดเขียวที่เป็นคอนเซปต์แต่เลือกสีที่มันอยู่สบายกับบ้านนะครับ เราก็ได้เฉดสีนี้ออกมาในเบื้องต้นก่อนแล้วมันก็
อ่า อ่าฮะ ครับ
expand ไปว่าเขียวอย่างเดียวก็จะเลี่ยนกันไป
อ่าฮะ
มีการเอาสีของไม้มาตัด
คราวนี้เวลาที่เพื่อนๆจะไปสั่งนะครับคือติดต่อ
อืม
remood เข้าไปเนี่ยเราจะได้ไม่รู้สึกว่าแปลกใจอ่ะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างอะไรแบบนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าในตัวสีสันและลวดลายตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยมีประมาณห้าสิบแปดซึ่งในอนาคตเนี่ยน่าจะมีเพิ่มแน่ๆ
อ่ะ อืม
นะครับไอ้คำว่าห้าสิบแปดรูปแบบดีกว่าคือมันจะมีทั้งสีไม้ลายไม้ลายหินลาย solid ลายอะไรอย่างเงี้ย
ขอดูหน่อย
ไปเลือกสีก่อน
อ่ะ
อ่ะพอไปเลือกสีเสร็จคุณค่อยมาอันนี้ต่อมาเลือกโปรไฟล์
รูปทรง
รูปทรงหลักการเป็นแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าหรือว่าถ้าติดต่อ Roommaker มาใช้บริการตกแต่งของ Roommaker หรือว่าไปที่โชว์รูมต่างๆของ remood เขาจะมีแบบนี้ให้คุณเลือกคุณก็จะได้ไปจับสัมผัสก่อนในใน texture อื่นๆอ่ะ
อ่า ครับผม อันเนี้ยผมเข้าใจละ คือที่ดูอ่ะมันมีโปรไฟล์ที่เป็นลอนหลายแบบ
อืม ใช่
แล้วเวลาคุณเลือกโปรไฟล์เลือกลอนก่อนอ่ะ คุณก็สามารถเอาเนี่ยลักษณะมันพวก interior film อ่ะ
ใช่
เขาก็จะ place ลงไปได้ลายตามนี้เลย
โอเค
ซึ่งอย่างเงี้ยเราเลือกโปรไฟล์เป็นแบบ square
อ่ะ square คือยังไงสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม อ่า เป็น square
โอเคโอเค
เป็นไม้กางเขน แล้วก็อันนี้เราก็จะเป็นสีเป็นลักษณะที่เป็น
อ่ะ
Burmese wood เป็นสีไม้สักอ่อนๆอ่า
อ่ะฮะ โอเค
ครับผม
คือไม้สักจริงๆมีหลายเฉดเดี๋ยวกลัวว่าแบบไม่พูดคำว่าไม้สักเดี๋ยวจะไปกลัวไม้สีเหลืองเกินไปอันเนี้ยจะเป็นไม้สีสักที่ออกแนวแบบ
อืมใช่ใช่ สักด้านๆน่ะ
เออสักเท่ๆเนาะผมว่าชอบแบบสักแบบละมุนดี
เออครับ ข้อที่สำคัญคือมันคุมคุณภาพสีได้
ใช่
เวลาเราไปใช้ไม้จริงอ่ะ ผมใช้มาหลายหลังละมันมีความกระดำกระด่างของไม้
ครับ
เราไปเจอตาไม้ที่เราควบคุมไม่ได้
อ่าถูก อ่าถูกต้องถูกต้อง
อันนี้คือควบคุมได้ง่ายเลย
พอคุณไป สั่งสีสั่งลายสั่งอะไรเรียบร้อยเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องการจบงานเพราะว่าของ
อืมอืม ครับ
remood เนี่ยเขาจะมีตัวจบมาให้
มีตัวจบ
และสีเป็นสีเดียวกับผลิตภัณฑ์เลย
อ่า
เช่นเราเลือกที่เป็น Burmese Wood
ครับ
เราก็เลือกตัวจบ อันนี้เป็นตัวจบฉากก็เป็นสีเดียวกันไปเลย
ใช่ อ่าต้องพูดถึงดีไซน์นิดนึง คือตัวเนี้ยเราไม่อยากให้ดีไซน์อ่ะมันสูงไปจนเสียดฝ้า
อืม
ไม่งั้นมันจะรู้สึกอึดอัดเนาะ
อ่ะ
ก็เอาเป็นลักษณะเอ่อขึ้นมาประมาณเมตรสามสิบแค่พอบล็อกเลื่อนชนกระแทกหรืออะไรเงี้ย
มันจะรู้สึกไม้ไม้เนาะ ครับ
มันก็ไม่ทำให้ผนังที่ทาสีเสียหาย ตัวเนี้ยเป็นตัว
อ่ะ
support เป็นตัวบล็อก มาตัดด้วยสีเขียว Matcha ก็ทำให้ผนังเนี่ยมันดู
โดดเด่นละ
ใช้คำว่าพอดีแล้วกัน
อ่ะ
ไม่มากจนเกินไปนะครับผมก็ออกมาลงตัวสีเขียวกับไม้ผสมกันอย่างลงตัวครับผมแล้วก็ตัวจบเนี่ยคือถ้าเราปูจนสุดผนังอาจไม่ต้องใช้ตัวจบ
โอเค อ่านะครับ ใช่
ลอนพวกเนี้ยจริงๆถ้าดูวัสดุเขา
จะมีสันข้างเราจะเห็นสันข้าง
อ่าเขามีรูๆอยู่อ่าไม่เรียบร้อย แต่ทีเนี้ยเราทำให้ครึ่งหนึ่งก็ต้องมีตัวจบมาจบ
พื้นที่ต่อมาก็คือในบริเวณ
ครับ
living area
ใช่คือตรงเนี้ยเนี่ยจริงๆบ้านหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรไม่ได้ใหญ่เราก็เลยขโมยช่องวอยนิดหน่อยเพื่อเชื่อม
นะครับ ใช่ ครับ
space ห้อง living area เนี่ยขึ้นไปถึงห้องนอนทั้งสองห้องข้างบน
อ่า
อ่าเฮ้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรเล็กๆก็มีวอยได้
โถงช่องแสงเนาะ
มีโถงช่องแสงที่สวยงามได้นะครับผมแล้วก็ให้มันแบบไหลขึ้นไปถึงข้างบนนะครับนี่ตัวนี้ไปถือไปเลยผมใช้ตัวนี้
ช่องแสง <laughs> อืม อ่ะตัวนี้คือรุ่นอะไร
ราว
ราว
ราวครับผมอ่า
เหมือนวิ่งอะไร วิ่งราวไม่ใช่
เหมือนเหมือนวิ่งราวสร้อยคอทองคำหายไปแล้วครับ
ระ ราวก็คือทรงกลมแล้วนี้เขาทำมาเป็นเหมือนลักษณะของครึ่งวงกลม
คือวงกลมใช่นี่คุณจะเห็นได้เลยว่าเป็นลักษณะเดียวกัน
อ่านะครับ อ่ะ
แล้วทีนี้ตัวนี้อ่ะที่ฟางถือไว้นี่เราเพสตัวนี้ลงไป
อ่ะสี
อ่า
สีจะชื่อว่ามันมีรหัสสีไหม Frosty Green นะครับ
ครับ อ่ะ
อ่ะสีเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราขึ้นโค้ดสีไว้ข้างล่างเนาะก็คือเป็นสี Frosty Green นะครับ
จริงๆก็ถือว่าเป็นเขียวที่กำลังดีนะ
บังเอิญหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เป็นสีขายดีนะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
remood ในโซนที่เป็นโซนพระเอกของบ้าน
อ่า ครับ
นะครับเราก็อยากใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันติดตั้งได้รวดเร็วนะครับมีความสำเร็จรูปมาจากโรงงาน
คุมคุณภาพได้คุมสีได้คุมลวดลายได้ครับ
อ่ะ อ่ะไม่ปล่อยสารพิษสารระเหยออกมาเป็นมิตรต่อผู้อยู่อาศัยเป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยง
อืม ครับ
และที่สำคัญเลยเอาจริงๆมันใกล้เคียงกับงาน built-in แล้ว
ใช่
ผมผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเราอยู่กับงาน built-in ถ้าในความหมายของงาน built-in คือคุณควรจะต้องแบบมีช่องเก็บของมีช่องวางของทำ
อืม
built-in นู่นนี่นั่นอันนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวอันนี้เรามาเห็น
อืม อืม
solution เฉยๆของเฉพาะมุมนั่งเล่น
ครับ มาดูกันที่ห้องนอนกันนะครับผมอ่าเรายังคงใช้ตัวราวอยู่ให้เห็นเลยว่าผมใช้ตัวราวเนี่ยมาทำที่หัวเตียงแต่ว่าสีเขียวเนี่ยเราใช้กับฝั่งนี้ข้างบนแล้วก็มีการเชื่อมสีข้างล่างเป็นสีไม้นะครับเป็น
ครับครับ อ่าฮะ
Burmese เหมือนกัน
เหมือนกัน
Burmese wood นะครับผมแล้วก็มีการต่อลายเนี่ยให้ตรงกัน
อืมเขาเรียกว่ามันเป็นชีวิตจริงเนาะอย่างเช่นว่าตัว Burmese Wood เนี่ยนะครับข้างล่างจะเป็นลายที่เป็นลายสี่เหลี่ยมเป็น square ข้างบนจะเป็นราวนะครับหมายถึงว่าเวลาเราเราใช้ไม้เนี่ยเราไม่ได้บ้าใช้ไม้ไปหลายเฉดเนาะ
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวบ้านจะเละเทะไปหมด
ใช่แล้วทำไมคุณถึงทำลูกเล่นแบบนี้ให้ช่างเขาบ่นผมให้ช่างเขา
คือจริงๆอ่ะเราแค่อยากจะให้ความรู้สึกของรอนที่มันเปลี่ยนสีเปลี่ยนเฉดไปแค่นั้นเองความหมายคือเวลาเราดูรอนกลมเนี่ยยังไงทรงกลมเนี่ยมันรู้สึกผ่อนคลาย
อืม
relax อยู่แล้วเออแต่ว่าในส่วนที่เตียงมันเข้าไป
โอเค
ชิดกับผนังในส่วนที่มันไม่ได้สูงเกินเตียงเนี่ย
ครับ ครับ
สีไม้ให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลายกว่า
อ่ะ
อ่าเราก็เลยเลือกคุมธีมสีไม้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับอ่าอยู่ข้างล่างนี้
เมตรหนึ่งอ่ะ
แล้วส่วนข้างบนที่ขึ้นเป็นเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะเพิ่มสีสันมาหน่อย
ปึ๊บ
ถ้าไม้ทั้งหมดเลยมันจะรู้สึกว่าแบบน่าเบื่อ
อ่า ราวไปแล้วเราก็จะมีอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออันเนี้ยเป็นพวก
ครับ อืม
flat model V คำว่า flat ก็คือมันจะมี
อ่า
flat เรียบ flat เรียบไปเลยเป็นเป็นไม้ชิ้น
ครับ ครับ
ชนกันเป็นจะได้หน้าเรียบๆแต่ถ้าคุณอยากจะได้ลักษณะของหน้าไม้อะนะครับเป็นชิ้นไม้เนี่ยอันนี้เขาจะมีโมเดล
อ่า
V เหมือนเป็น
อืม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 
V groove เป็นร่องลงไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
Burmese เหมือนกัน
อ่าเบรกนิดนึงเนาะสังเกตว่าเราดีไซน์ให้ให้ตัวรอนกลมเนี่ยมันจบอยู่ที่แค่เตียง
อืม อ่ะแค่เตียงนี้ปึ๊บ
อ่าจริงๆวัสดุพวกเนี้ยเวลาเราดีไซน์ผนังอ่ะมันมันเป็นความรู้สึกบ่งบอกฟังก์ชันที่มันเปลี่ยนไปนั่นแหละจากเตียงกลายมาเป็นที่นั่งอะไรเงี้ยเออเนาะ
ครับ ครับ อันอ่าและอีกอันหนึ่งที่อยากจะขอชื่นชม
ครับ
remood ก็คือว่าไอ้การเก็บรอยต่ออันเนี้ยมันเหมือนว่าเขาเรียกว่าโปรไฟล์หนึ่งมาต่อกับอีกโปรไฟล์หนึ่งก็ทำได้อย่างแนบสนิท
อ่ะ ได้ อ่า
อ่านะครับไม่ได้มีการเผยอกระเดิดหรือว่ามันมีความเชื่อมกันอย่างพอดี
ครับ ใช่มีอีกห้องนอนหนึ่ง
นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูกัน
อ่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับผม
อ่า อ่ะตรงนี้
อ่า ครับ
ก็ลอกวิธีการและรูปแบบจากการทำดาโดด้านล่างมาเลยนะครับเรามองถึงความความเป็นจริงด้วยและก็การประหยัดประหยัดทรัพยากรด้วย
อ่า อืมอืม ใช่
นะครับเนาะตอนนี้เราใช้วัสดุเขาเรียกว่าวัสดุทดแทนไม้ถูกไหมครับ
อ่าไออันนี้อันนี้ก็คือเหมือนข้างล่างเป็น square เหมือนกัน
อ่ะเป็นกลุ่ม ดับเบิลยู พีซีเหมือนกันนะครับแล้วเวลาเราใช้เนี่ยคือถ้าเราจะติดไปสุดเพดานนะครับมันก็จะดูคุ้มค่าดีเพราะว่าแผ่นจะได้ไม่ต้องมีการตัด
ครับ ใช่
อ่ะใช่ไหม
ใช่
คุณไปลองดูความชอบเอาว่าคุณอยากจะได้แผงไม้นี้สุดชิดฝ้าเพดานก็ได้
อืม
หรือจะเอามาเป็นแบบประหยัดเขาเรียกว่าอีโคก็ได้ก็คือว่า
อืม ใช่
ใช้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
มันก็จะได้เพิ่มจำนวนในการใช้งานและข้างบนก็ทาสีไป
อ่า ก็ก็จริงๆก็แชร์เป็นไอเดียเนาะ
อืมแค่นี้คุณก็จะได้ฟีลลิ่งของบ้านที่อบอุ่นอยู่สบาย
ครับ
ทำบ้านให้มีความรู้สึกพักผ่อนแต่ไปเลือกกรรมวิธีในการแต่งบ้านเป็นยังไงติดตั้งยากดูแลรักษายากต้องมา service สีลอกสีบวมสีพองอ่าค่าแรงช่างจะแพงหรือเปล่าอันเนี้ยจริงๆต้องบอกว่าตัววัสดุมันจะตกตารางเมตรของของรวมของ
เยอะเกินไปใช่ ครับครับ อืม
remood เนี่ย
อืม
ใน ดับเบิลยู พี ซี ใช้ภายในบ้านเนี่ยมันจะตกตารางเมตรละประมาณเก้าร้อยบาทโดยเฉลี่ย
อืมอืมอืม
เพราะว่าในแต่ละโมเดลความกว้างความอะไรมันแตกต่างกัน
ครับ
อ่ะแต่เก้าร้อยบาทบางคนเห็นราคาแล้วถอยแต่พอคุณไปเจอค่าแรงที่ช่างเนี่ยจะคิดค่าแรงมาไม่แพงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนงาน
อ่า
built-in เนาะ
ใช่ใช่คือคืออันเนี้ยผมเฉลี่ยให้เลยนะคือผมเห็นราคาที่กล้องเขาคิดค่ามาถ้าติดตั้งมามันก็
นะครับ อืม อืม
average สามจุดสี่จุดเนี่ยประมาณ สองหมื่น นิดๆก็ไม่ได้แพงคือคือเฉลี่ยว่าห้องเนี้ยอาจจะมาค่าแรงประมาณ
อืมถูกมาก
ห้าพัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่าครับเพราะด้วยตัววัสดุอะมันช่วยลดขั้นตอนในการทำงานลงไปเยอะ
อ่ะเอามาเป็นการเปิดโลกวัสดุตกแต่งบ้านให้เพื่อนๆเป็นประจำอีกเช่นเคยกับรายการ
ครับ
The Room Maker นะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณเรียกว่าผู้สนับสนุนใจดีคือเราเลือกใช้จริงกับบ้านเรามีการซื้อขนส่งมาติดตั้งแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาสนับสนุนเราในแง่ของการที่ว่าเขาอยากจะได้คอนเทนต์ด้วย
อ่าครับผม ครับ อืม ใช่
อ่าอย่างนี้นะครับเราก็จะได้มีการถ่ายทำคอนเทนต์
อ่าแต่ในมุมที่เราใช้เป็นดีไซเนอร์ผมคิดว่าได้ใช้อีกแน่นอน
เนาะ อืม อ่ะ
เออเพราะว่ามันมันออกมาแล้วค่อนข้างที่จะแบบว่าสวยงามแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ง่ายครับ
แจ่มเลยนะครับก็สามารถไป ดูติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ การขนส่งการอะไรต่างๆ
ครับ
จริงๆอ่ะลองติดต่อแบรนด์ remood ไปได้นะครับ ในการที่ว่าแบบฉันต้องการลายไหนลองดูแคตตาล็อกกันก่อน แล้วก็การจัดจำหน่ายเป็นยังไง จะต้องมีการสั่งผลิตจากโรงงานนานไหมอะไรอย่างเงี้ยลองสอบถามไปได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ผมรับรองว่าวันนี้ Roommaker ใช้จริงให้แล้ว
ครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม
อ่า
แล้วก็ทุกคนที่ดูนะครับเป็นกำลังใจให้เรามากนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอ่าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับนี่
อ๋ออันนู้นเหรออันนู้นเหรอโอเค